ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
R A R K
อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งแล้ว episode
เป็นการเล่นไมครับ
ไอเมด
ผมแล้วก็ไอเมดแล้วก็ไอเอิร์ธนะฮะคำเตือนฮะ
คือ
คำหยาบนิดหน่อย
ผมเมดหนึ่งปั้นนะฮะ ส่วนไอเมดนี่คือเขาใช้เครื่องหนึ่งเล่นหนึ่งต้องไปทำกันบ้านก่อน
นี่ฮะคุณเมดตัวสีเขียวที่ใส่หน้ากากส่วนคุณเอิร์ธตัวสีขาวนะฮะ
ไอเมดไอเมดอย่าไปสนใจครับ วันๆพูดได้แต่อาร์ค
อ่ะฮะเดี๋ยวไป
<laughs>
เอาแต่อาร์คนะมึงเนี่ย
เฮ้ย เหมือนจะเห็นลาพีช
ไปเอาอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้ไปอยู่ข้างบนกัน ไปขึ้นบนด้วย
อยู่ที่
คุณเมย์ทำไรคุณเมย์ทำอะไร
รู้สึกว่าแหลกๆ
ก็ขุด
อ้าว เฮ้ย กดผิด
คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธออกแล้ว
เฮ้ย จะรับรับระดงหญ้า
กดผิด กดผิด
มา มา อ่ะอ่ะสร้าง ต้องสร้างบ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวกลางคืนกูจะตายเอา
อื้อหือไอ้สัส เอฟ โอวี ซะเท่านี้
กลัวอะไร
อ๋อ กูก็เอ๊ะเฮียอะไรนี่
บวกไปเลย
คุณเมย์บอกหมกไปเลย
นี่ ปิดไป
ต้องการอาหารวะหิววะ
ปิดนี่ไปอีก โอเค ในที่สุดกูก็ได้แล้ว
แทะไม้ดิแทะไม้เป็นพวก
บิดพวกไอ้เหี้ย นะอันนี้
โปรเจกต์นี้เราก็จะทำไปจนกว่าเราจะเข้านรกได้ เข้านรกได้
นรก
เมื่อไหร่ก็คือจบโปรเจกต์
โปรเจกต์
โอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเข้านรกอะ
เออกูก็ว่างั้นแหละ
เอากว่าจะขุดหาหาเพชรไปขุด obsidian อีก
เพชร
เฮ้ยป้านกูเจอถ่านตรงภูเขาว่ามองมาตรงภูเขานี่กูจะเห็นใครปีนเขาอยู่อะ
มึงนี่แหละ
<laughs> กูปีนเขาแล้วเอ้ยลงไปสิเอ้ย
เงียบโว้ย
เออ นั่นแหละ
จะสร้างบ้านยัง
เออ เมดหาไม้สร้างบ้านไป
เก็บ
เฮ้ย ขุดถ้ำอยู่ดีกว่า สร้างบ้านเปลืองไม้
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
กูอยู่ตรงเขาอะ
กูอยู่ตรงหน้าไอเอิร์ธอะ
อะไรทิ้งกู
ไหนวะไอเอิร์ธอะไอเอิร์ธ
มึงมันไม่สำคัญ
เนี่ยกูเจอไอเอิร์ธแล้วเนี่ยอ่ะเอิร์ธ
อะไร
เอิร์ธสร้างแล้วไง
กูจะขุดถ่าน
เออมึงสร้างเขตที่มีสิ้นสุดหรือไม่มีสิ้นสุด
ไม่มีสิ้นสุด
อืม
อืม
เฮ้ย ไอ้แปะนู่น ไอ้แปะสร้าง
อะไรวะ
มึงสร้างโลกอะ
อ้าวพวกมึงอยู่นู่นไอ้สัตว์
เฮ้ย ถอยสิ มาโดถ่านกูอีก
เอาไอ้เหี้ยนั่น
เอาเฮ้ยกูจะขุดถ่าน
ทำไม่เดี๋ยวกูขึ้นใหม่แล้วกัน
<laughs> มึงล่วงไงปั้น
แม่งไอ้เหี้ยเออตีตีกูไอ้เหี้ย
ตีกะหรี่ปัน
กูมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ากูเล่นอยู่กลางแจ้งอะ
ตีกะหรี่
บอกแล้วนะฮะคำเตือนคำหยาบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับเป็นสิบห้าบวก
เมื่อกี้ สิบห้าบวก
เชื่อกูนี่เขามาดูกันอยู่แล้ว
โอ้ไอไอเมย์อยู่ไหนเมย์อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
กำลังปีนเขา
มันกำลังปีนเขา
เป็นบุรุษละละละติการ
หลุดแล้วที่เกิน
ขุดถ่านให้หมด ทำไมถ่านแม่งให้เลเวลกูน้อยจังเลย
อ่ะซื้อก่อน
นี่ก็เพิ่งกินข้าวกลางวันกันเสร็จมาใหม่ๆ โอ้ยเฮียตกใจหน้าเมดเมื่อกี้
กูเข้า
อ่ะอ่ะกูยกโต๊ะค้าให้เลยอ่ะอ่ะอ่ะ
โต๊ะครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเม็ดบัง
คนไทย
คนไทย
<laughs> ไอ้เอาบังเลย เอ้ยย่าข้างล่างเจอไม้ด้วย เอ้ยใครไปวางไม้ไปข้างล่างวะ
ไม่รู้
อ้ว กลัวมึงแน่เลยว่าพันถ้ามึงตกลงไปมือมึงอาจจะไปโดนไม้แล้วก็วางพอดีก็ได้
เดี๋ยวกูไปหา ไม้มา
โอ้โหแล้วกว่ากูจะขึ้นไปได้ไปสร้างบ้านบนภูเขาไหม
ทำ ไอ้เหี้ยกูตกเหลือ
ขึ้นยาก
แล้วกูหัวใจกูจะตายอยู่แล้วเอิร์ธ
เออว่ะ อ๋อมึงตายเลยมึงตายเลยแล้วมึงก็วิ่งมาเก็บของใหม่เพราะมึงเกิดอยู่แถวๆนี้แล้ว
ไงดี เหรอ
อืม
ไม่แน่อาจบั๊กเกิดไกลก็ได้
ไอ้เหี้ย
เออ อาจจะเกิดเป็นบั๊กแล้วของแบบหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
เมดเนี่ยมันก็ขุดถ้ำตรงน้ำตกเนี่ยให้เป็นรูช่องบ้านดิ นั่นแหละตรงที่มึงยืนอยู่อ่ะขุดเข้าไปเลย
ไหนวะ
มึงอย่ามาตัดหน้ากูสิ
อืมกูไปหาทรัพยากรเพิ่มก่อน
ว่ากูกูไปที่ นั่นแหละ
มึงได้ขุดโต๊ะคราฟมาปะนะโอ้โหไอสัตว์ กูโต๊ะคราฟวางไว้ตรง
หนึ่งเพิ่มแสงไงวะ
มันต้องเพิ่มแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแบตหมดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าซ่องก่อน
เข่าซ่อง
ก็ส่อง
ซ่องมันก็เยอะเยอะ
เราต้องทำการปฏิบัติทำการอุดน้ำครับน้ำนี่มันเกะกะมาก
อยู่ไหนกันหมดวะน่ะ
นี่เก็บน้ำไว้เพื่อตก
ๆเออกูไม่อุดอย่างคนอย่างคนโง่หรอกไอสัตว์
เอาไอ้หนึ่งดับอีกแล้ว
โอเคได้แล้ว
หนึ่งดับอีกแล้ว
กดเลยรีบมันทันอยู่
เออถ้าเกิดรีบมันกดทันนะเว้ย โอเค ได้แล้วเนี่ยกูกลับเกะกลับ
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ยกูเก็บน้ำแล้วเนี่ย
เป็นรหัสไง เป็นรหัสเล่นได้
เล่นได้เลย
เออ
อืม
ตรงนี้ก็ขึ้นขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
ใครตกมาหน้ากูเนี่ยกูสะดุ้งหมด
<laughs> ตกมานักหนาเฮ้ยแกะอย่าเพิ่งฆ่านะเว้ยรอได้เด็กได้เหล็กก่อนแล้วค่อย
กูนี่แหละ
ได้เด็ก
เด็ก
มึงจับเด็กมาทำอะไรเอิร์ธ
<laughs> อย่าคิดลึกสิ
เออมึงทำเด็กอะไรเนี่ย
มึงนักเด็ก
เด็กอนามัยเหรอ
เห็นรอยนิ้วมือกูเป็นถ่านวะ
ไอ้เหี้ยน้ำลงมากูบินขึ้นไปก่อน
เออว่ะกูว่าจะขึ้นไปเอาโต๊ะครับ
เนี่ยกูเป็นปีศาจ
เฮ้ยเริ่มจะมืดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วางโต๊ะค้าหมดเลย
ทำไมแมปกูแม่งไม่โหลดวะแอปเปิลอ่า ได้แอปเปิลเลยเว้ยเป็นโชคดีมาก
สร้างก่อน
ปิดน้ำแม่ง
ที่เจอแอปเปิล
แอปเปิลนี่รุ่นดีไหม
เฮ้ยเอิร์ธหาที่หลบแหล่งเร็วๆ
แอปเปิลแอปเปิลไอ้นี่แอปเปิล ruby ไม่ใช่ golden apple
เมธเราหาที่หลบภัยกันก่อนเร็ว
เอือตกมาอีกแล้ว
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยเมธกูตาย
เอ้ยเปิดโหมดซอมบี้ด้วยดีกว่า
เบาๆ เบาๆเบาๆ
เอาตกตึกเดอะซีรีส์ตายซะแหละ
อ๋อเปิดโหมดซอมบี้
ของกูหายหมดเลยอยู่ที่พวกมึงนี่แหละ
เดี๋ยวมันเปิดโหมดซอมบี้ตรงไหนวะ
นี่เดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ยขอของกูหน่อยสิเอาของกู
มันเปิดตรงไหนวะหนึ่ง
กูได้ของไม่ครบเอาครบครบครบ
เออว่าต้องให้ปั้นเปิดปั้นเปิดโหมดซอมบี้ดิ
เปิดยังไงวะ
มึงก็เปิดได้แต่ว่าถ้าไอ้ปันเปิดมันจะได้
แน่ ก็เนี่ย
เออนั่นแหละเปิดเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
เต็มที่เต็มที่แล้ว อ่ะเปิดโหมดซอมบี้ไว้นะฮะ
กู
ไอเมดเปิดไว้มันจะได้เร็วๆ
กูก็นึกว่ากูลืมกดอัดโอ้โหแม่งใจหายเลยเมื่อกี้
เปิดเป็นไหม
อ่ะใครเผาอะไรวะ
อันนี้กูจะทิ้งของไงวะ
อ่ะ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 กูกูมีกูมีอ่ะอ่ะกูมีกูมีถ่านกูมีถ่าน
เก็บไป
เฮ้ยกูได้โต๊ะคราฟแล้ว
กูมองไม่เห็นกูก็ได้
เอ้ย เดี๋ยวกู
เฮ้ยมืดจังวะ
กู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 เดี๋ยวกูคราฟท็อตก่อน
มองไม่เห็นอะไรเลยวะ เอิร์ธ เฮ้ย
อ่าได้แล้ว
อ่าขอบคุณครับอ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงจะสวัสดีเขาไว้ไหนอะ
เสียงมึงเอาแล้วใครโยนหีบใส่ตัวกูวะ
กูกลัวมาก
อ่ะเดี๋ยวกูวางโต๊ะคราฟไว้อีกอันนึง
แค่นี้มึงกลัวเหรอป้าน
ในบ้านก็แล้วกัน
ใช่แล้ว
เฮ้ยใครตีกู
เอาแล้วใครมาขวางกูวะกูปักทอสอยู่
อืมโอเคเรียบร้อยกูโดทอดเข้าไป
ไป
สร้างสร้างประตู
บ้านคือบ้านมึงมีแค่นี้เหรอ
เออ
เฮ้ย
โหไอสัตว์กูว่ามึงขุดให้เยอะๆ
งบน้อยงบน้อย
ปั้นปั้นเข้าไปขุด
งบน้อย
อ่ะอันนี้บ้าน
โหอันนี้มันไม่ใช้งบเลยนะมึง
อันนี้บ้านไอเมดใช่ไหม โหบ้านไอเมดอนามัยมากเลยสัตว์
โหป้าเมื่อกี้กูขุดขุดหินแม่ง
อยู่อย่างพอเพียงรู้จักไหม
บ้านจน
อยู่อย่างพอเพียง
ไปเอาหลักเศรษฐกิจนี้มาจากไหน
ซอมบี้ก็มีให้ล่าข้าวเอ้ยให้ล่าข้าวก็มีให้กินเนี่ย
เออมึงกลัวอะไรนักหนาบ้านไม่เห็นจะจนเลย เออนั่นแหละแปะขุดไปทางนั้นแหละ ต้องการห้องโถง
โอเคพอละ
กูมองไม่เห็น
ไอ้ยะชิชะ
เฮ้ย
มึงจะเงียบทำไมมึงก็พูดให้มันมีสีสันหน่อยแต่
พูด
นั่น
<laughs> ไอ้เหี้ยมันก็อากอยู่
ไม่มึงจะได้อาร์ค
ไอ้ยันนี่ก็
นั่นแหละ เอ้ยมองไม่เห็นเว้ย
หาอะไร อ่ะฮะ เกมแต่งตัวอะไร
อุ้ยเล่นบาร์บี้
อะไรวะ
เล่นบาร์บี้
เล่นบาร์บี้อะไรวะ
<laughs> ปั้นเล่นบาร์บี้เหรอปั้น
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นบาร์บี้
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้กูอุดไม่ได้วะ
อันนี้ผมอ่านที่โรงเรียนนะฮะเลยมี
เอ้ยถอยไปดิจะปักทอส
คน อ่ะ
ได้แล้ว
อ๋อ
กูว่าแล้วบ้านเรามันเริ่มกว้าง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครไปขุดไอเนี้ยเราต้องวางประตูไม่ใช่เหรอแล้วใครไปขุดให้แม่งแหว่งซะขนาดนี้เลยวะ
กูนี่เนี่ย นาที แปดนาทีได้ไหมเพื่อน
โอ๊ยไอ้เหี้ยใครวะ มีคนตบหัว
อ่ะอ่ะอ่ะวางงี้เอามา
ตัวเท่า
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
ไอ้นาย อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้มา
อ่าฮะ มาต่อมาต่อ
ไอผีเหี้ย
ไหนวะหายไปไหนแล้ววะ
บอกแล้วคลิปนี้
มามาสู้กับกูมึงอะมาสู้กับกูเฮ้ยช่วยกูด้วยกูเหลือแค่สามเครื่องสามเครื่องกูเหลือสามเครื่อง
กูไปแล้ว
รีบ
แม่งแล้วอวด
เอิร์ธ
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้น
เก่ง
กูฆ่ามันตายแล้วไอ้สัตว์
เอิร์ธไม่นะ
มากูทำประตูแล้ว
มือทำประตูช้าชิบหายเลยเมดอ้าวแล้วหินกูหายไปไหนหมดวะ
ปิดบ้านปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ไอ้เหี้ย
อ้าวหินกูหายไปไหนหมดวะหิน
ปิดประตู
แล้วกูจำได้นะกูมี pickaxe ไม้อยู่ด้วยอันหนึ่ง
เฮ้ยทำไมไม่มีใครสร้างกล่องเก็บของเลยวะ
โอ้โหดูประตูบ้านไม่โคตรคลาสสิกเลย
เฮ้ยมึงเล่นบ้านอะไรกันเนี่ย
ศูนย์จุดสี่จุดสอง
คนเข้ามาเสื้อแล้ว
อ๋อสงสัยครับจะมีคนเข้ามาเสือกจริงๆตามที่คุณหนึ่งเขาว่า
เอ้ยถอยกูจะสร้าง
เฮ้ยกูไม่หีบ
เออกูก็มีหีบ
มึงก็วาง
สิบสี่
อ้าวแล้วกูอะ
สิบสี่จุดสอง
ถอยถอย
แบทแมนแม่ง
เอ้ยไอเมย์ถอยอะวาง
เฮ้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยแอปเปิลนี้เก็บไว้นะเว้ยใครอย่าไปแดกเด็ด
มาจะวางหิน
อ่ะโอเค
ขาด
กูนี่แหละเจ้า
เออกูนี่แหละเอา
เอาปุ๊บเราต้องลุมฆ่าไอเมดทันที
อ่ะกูเก็บไว้
ไม่ว่าแดกเนื้อซอมบี้ไม่ติดสเต็ง
เอ้ยอันนี้ไม่เอา
เอ้แอปเปิลเก็บไว้เอาไว้ทำสีทองไว้
ด้วยโอ้โหตกใจหน้าเฮียเมด มึงวางห่าอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
เล่นจังเลยไอ้แจ๊ะแจ๊ะมาแล้วแจ๊ะช่วยเนี่ย
โอ๊ย อาจารย์
<laughs> ฟ้าไปแล้วแปะคุย
ท่านผู้ชมครับโอ้ย
โอ้ย
อาจารย์แกล้งเลยโดนอาจารย์แกล้ง
โอ้ย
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 อ้าวปักท็อตแล้วเรียบร้อย
ฟิน
สิบแม่มึงอัดได้กี่นาทีแล้วกูได้สิบกว่าแล้ว
กูได้สิบ นาที
อัดให้สักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็ตัดคลิป
เออนี่สุดยอดเลย
โอ้โห นี่เหลือเวลาตั้งเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
มึงก็อัดแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วมึงก็ค่อยต่อ
ถึงเราจะขึ้นเรียงอ่ะ
part เรื่อยๆ
โอ้โหแล้วกว่ากูจะอัดคลิปลงเสร็จขนาดหกนาทีกูยังอัดลงนานเลย
อืมว่ะ
เอ้ยแต่หกนาทีกูไปดูคลิปบางคลิปมันอัพโหลดเสร็จแล้ว เอาเอากูโดหินแล้วโดหินแล้ว
ก็โดนเหมือนกัน
<laughs> โดเหมือนกัน
หาทุบไว้ไอ้สัสเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแบ่งให้นี่เอาไป
เอ้ยเอากูจะคลิกโต๊ะครับถอย ถอยสิ
หินเยอะแยะเหี้ยไปแย่ เห็นหน้ายังยัง
อะไรยังยัง อันนั้น pickaxe มันโผล่ในตัวกูอะหนึ่งนาทีต่อหนึ่งอันหนึ่งนาทีต่อหนึ่งอัน
นี่ขุดไปเรื่อยๆ
กูให้ pickaxe
ผมทำเงินหายไปสักห้าร้อย
กูโว้ ย
เฮ้ยกู lag เปล่าวะเนี่ย
ไม่แหลก
ไม่เห็นแหลกนะ
แหลกมั้ง ไม่แหลก
ทำไมของลอยตรงพื้นแล้วทำไมกูเก็บไม่ได้วะ
มึงกากไง
สัตว์นี่เน็ตกูกูสับปล่อย hotspot ให้
โหแค่พาสปอร์ตไอ้สัส
เขาสปอร์เหรอครับคุณเอิร์ธ
hotspot แต่ไม่มีเน็ตให้เล่น
เอ้ยพวกมึงคอยฆ่ากูจากที่ไกลๆหน่อยนะวะ
มึงจะตัดหน้ากูทำไมเนี่ยแปะ
มาไปคาบของกันดีกว่าเอาโต๊ะคาบไปไหนอะเอา
เฮ้ยเช้าย่างป้านดูดิ
เฮ้ย
เช้าย่างเปิดประตูออกไป
ไม่มีใครกล้าดู
ไอ้เหี้ยเลย
<laughs> ไม่มีใครกล้า
เอ้ยเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูตีให้
เฮ้ย ยังไม่มืดไอ้มืดแล้ว
ยังไม่มืด <laughs> มันมืดตั้งแต่กูเจอซอมบี้แล้ว ป้านตอนมึงตายแล้วมึงไปเกิดตรงไหน
อ่า ชายแดนไง
เฮ้ยใครได้เอาท็อตไปปักไว้ตามตามทางนี้เพราะกูจะตาย
ไม่มีใครกล้าออก
เมธฆ่ากูทีแล้วอย่าโดของกูด้วยล่ะ
มึงตายนอกบ้านเนี่ย
เฮ้ยมึงมาดูข้างในนี้ดิ
มึงขุดหลุมตายเนี่ย
ก็เนี่ยขุดแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้า
คุณหลุมตายด้วยเหรอวะ
ไอสัตว์ pickaxe กูหายไปไหนเมธ
แล้วขุดอีกชั้นนึงเนี่ย
ตายได้กับดักนะ
เออเนี่ยขุดอีกชั้นหนึ่งให้กูดิ
กับดักดินไอ้ดินหล่นทับ
ขุดอีกชั้นหนึ่งให้กู
ไอ้ไอ้ตายที่มันหล่นทับอะ
บล็อกในนะบล็อกใน เออแค่นี้แหละ
ตาย
โอเค แป๊บอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
มองหน้าหน้าสงสาร
เมด
โอเค
ไอเมดชื่อมึงเขียนยังไงวะภาษาอังกฤษอะ
ฆ่าเลยฆ่าเลย เออเฮ้ยของเข้าตัวลงไปนะ
มีแต่เลเวล
และคือพยาบาล
เฮ้ยคือกูมาโผล่ตรงไหนช่วยกูด้วยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
สมนั่นหน้า
โหอยู่ไกล
บ๊ายบายนะเพื่อน น้องเมดเนาะ
แต่แต่แต่เห็นชื่ออยู่
ไม่เป็นไรเว้ยกูเปิดโหมดกลางแจ้งแล้ว เฮ้ยนั่นไงกูเห็นชื่อพวกมึงกันแล้ว กูลังไปหา
แปะหนีไป
ฮะหนีกันเถอะหนีไหมหนีไหม
อันนี้คืออะไร
เอ้ย เอ้ย
ปั้นมินไม่มีเมด
เมดเมด
<laughs> ปั้นมินไม่มีเมด
กูตั้งไม่เป็นนะชื่อไอเมดอะเฮ้ยเมด
มาแล้วมาแล้ว
ตีมันเลยไหมตีมันเลยไหม
กูเพิ่งตายมาหยกๆ
ตีเลยไหมเมด
มึงปิดประตูยัง
ปิดแล้วโอเคกูได้ของครบแล้ว
โอเคนะ
อ่านี่คือหลุมฆ่าตัวตาย
ไอสัตว์ไม่เอาไม่ไปละ
สำหรับคนที่เลือดน้อย
อืมอืม
แล้วกูแล้วกูจะไม่ไปตรงนั้นเด็ดขาด
ใช่แล้ว
ทำไมวะ
กูเสียว
จะเอ๋
ไม่ต้องไปเอก
เอาโหจะเอ๋แกะ เดี๋ยวทำไมกูแหลกๆวะ โอ้โหไม่งั้นปลูกต้นไม้ในบ้าน มึงก็ขุดเพดานให้มันสูงกว่านี้สิ
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยต้นไม้เต็มเลย
ว่าแต่ pickaxe กูอยู่ไหนวะ
อืม
ไม่ pickaxe กูหายอ่ะ
อืม
เอออยู่ดีๆแม่ง pickaxe เข้าตัวกูแล้วก็หายเข้าตัวกูแล้วก็หายแล้วอยู่ๆดาบก็โผล่แล้วก็หาย
เอาไอเมดเหรอ ป่อนี่เนาะ
ไอ้สัตว์ไอ้แป้งแม่งชอบตัดหน้ากูแล้วกูก็ตัดไม่ได้
ยังไม่ได้ตัดเลย
แต่เกี้ยเนี่ย
เฮ้ยขุดเพดานให้มันสูงขึ้นไปหนึ่งชั้น
แค่ยืนมองนี่นะ
เออนั่นเนี่ยแค่นั้นมึงก็
หนึ่งชั้นดิ เฮ้ยขุดเพดานให้มันสูงขึ้นไปหนึ่งชั้นเฮ้ย
มึงกูมีพลังจิตเลยไหม
ภารกิจ
ห้องแค่นี้มันก็ใหญ่พอแล้วดูจากสภาพที่มันวางประตู
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เมธเตรียมตัวอดเล่นมึง
ไอเมดจะโดนเล่นแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอจบ อี พี นี้ก่อนเอาสักยี่สิบนาที
เออ
เนี่ยอีกแค่สี่เฮ้ยอีกแค่หกนาทีเอง
เออเหมือนกันวะ โอ้ยแค่หกนาที หนึ่งใจเย็นหน่อยสิ
เออหนึ่งอย่าเพิ่งรีบสิให้พี่เมธเราได้มีความสนุกก่อน
อย่าใจร้อนนะหนึ่ง เออ
พรุ่งนี้กูเอา
เมด
<laughs> พูดซะแม่ง
มา
<laughs> พูดซะแม่งอย่างคนในนี่เลย
พรุ่งนี้มึงก็มาดิเดี๋ยวส่งให้
เช้ายังวะไอสัตว์เอ้ยเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว
อืม เอาโทรศัพท์แม่งาเมธ
ไป ปิดบ้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ย มีตัวประหลาดอยู่
ทำไมแม่งแหลกๆวะ
หน้าบ้านเอา
เออกูแม่งทำไมแม่งแหลกๆวะขนาดแรมหนึ่งจุดห้าจิกเลย
เปิดมอดอะดีเฮียเนี่ย
มดหาอะไรดู
เอ้ยไม่ใช่เปิดไอ้ซอมบี้อะ
ใครตีกูวะ
อ๋อไม่ใช่
ผีตี
กูอัดคลิปด้วยไงมันก็เลยแหลก
จังไรเวท
บ้านของมึงเอ้าเฮียไปขุดหลังคา
แค้น เฮ้ยเฮ้ย หลังคาบ้าน
<laughs>
อี เงียนโว้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยออกไปผจญภัยกันไหม
เมดบนหัวมึงอะบนหัวมึง
เอิร์ธออกไปผจญภัยกันเถอะเร็ว
มึงไปคนเดียวเหอะเขากำลังเคลียร์บ้านกันอยู่
เร็วไปสองสามคนเนี่ยเร็ว
มึงจะไปทำอะไร
จะไปฆ่ามอน
เออว่าไปหาอาหารแดกดีกว่า
ไปแล้ว เออเดี๋ยวกูเราจะตายแล้วเนี่ย
เมดเฝ้าบ้านด้วยอ้าวไม่มีใครเฝ้าเลยกูเฝ้าก็ได้
เฝ้าเอง
เออมึงเฝ้าเดี๋ยวกูไปหาหญ้าตัดหญ้า <laughs> กูจะเสพหญ้า
ให้เมย์อยู่อยู่คนเดียว
เสพยา
สมองตัน
ไป
ลูกสมองอุดตันจากคลอโรฟิลของหญ้า
ฆ่าแกะ
คนละฟิว
ยายา
เออยายายา
ทำไม
เอาเหล็กไว้ตัดขนดีกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วมึงไม่ลงเมืองสักทีมึงจะได้เหล็กไหมเนี่ยวันเนี้ย
เป็นพระที่ไหนทำไมกูหามึงไม่เจอเนี่ย
กูหาของแดกให้ได้ก่อน
ไอเมธลงเมืองนี่มานี่กูเล่นเอง
ไม่เห็นมีใครขึ้นเลย
เฮ้ยได้ซีดข้าวมาแล้วเว้ยหนึ่งซีด
หาอะไรวะซีด
เฮ้ยเมธมีใครไปอุดน้ำตรงบ้านเรายัง
พูดแล้ว
เอาแล้วกูจะปลูกข้าวยังไงวะนะ
แหลกนิดนึง
ก็มึงบอกให้อุดน้ำ
เดี๋ยวไปหา แม่งแหลกๆว่ะ
กูบอกว่าอย่าไปอุดเหมือนคนโง่ๆกูอุดน้ำแบบให้เหลือไว้น้ำไว้ช่องหนึ่งอ่ะ
ไปเจอ creeper ว่ะ เฮ้ยเจอ creeper ว่ะเจอ creeper ว่ะ
อย่าไปอย่าไปอดเหมือนคนโง่
อืม
เฮ้ย creeper creeper ไอ้สัตว์
ตีมันนี่ตีมันนี่
ปั้นเอาเลยบอมเฮดดีโกโก้คันเลย
มันบอม แล้ว
จี จี ดับเบิลยู ดี
บอมแล้วนะ
บอมเฮดดี
อ่ะเดี๋ยวกูกลับไป
เอ้ยอีเหี้ยทำไม map กูมันไม่ generate ออกมาแล้วแปะกูอยู่ข้างหลัง
ไหนวะอ้าว
โอ้โหนี่รอยระเบิด creeper ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> ไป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 จนภัยกัน
เออไอเมดอยู่คนเดียวไป
เมดบ้านไหมล่ะเฮ้ยเมื่อเหมือนกูเห็นวัว
เพราะเมดเข้าบ้าน
ไม่มีใครเฝ้าบ้าน
อาร์คแล้ววันวันพูดได้อาร์ค
โอ้ยแหลกโว้ยแหลกแหลก
เงี้ยโว้ย
เจอแล้ว
ไหนวะ
ทาน
อ้าวเมดมันไม่ได้เฝ้าบ้านแล้วนี่หว่า
หมาเข้าบ้าน
มันก็เล่นๆกันไปเถอะอีอ่ะ
ทำไมไอ้ไม่เออ
มีเด็กเสพยาเฝ้าเฮ้ยเสพยาเฝ้าบ้านอยู่
เออวะใครวะไอ้หนึ่งนี่หว่า
กูไม่ได้เฝ้า
<laughs>
อ่ะแล้วไอ้หนึ่งไปไหนอ่ะ
ออกมาข้างนอก
เอา
นู่น
อ๋อมันออกมาขุดหาแร่
ออกมาทำไมเอาอะไร อ๋อหาเลข
นู่น
เอ้ยมึงต้องกลับเข้าบ้านให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวกูหาชื่อมึงไม่เจอ
แปะระวังหลังเสรีมา ใช่ปะ มาอาจารย์มา
เสรีมาวะนะ
เสรี
ปั้นมึงจะไปในนักหน้าเนี่ยฮะเกิดมึงหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วจะเอาไงกูตามหลังมึงมาติดๆเลยเนี่ย
อ่ะตอนนี้กูอยู่ไหน
เออเนี่ยแหละเลี้ยวซ้ายไป
รอ creeper
ตรงไปเรื่อยๆแล้วจะเจอบ้าน
ไอ้น้อย
น้อย
<laughs>
ไม่ด่าเขาไอ้สัตว์
เอ้ยกูว่าเราทำการตัดไม้เฮ้อะปั้นเดี๋ยวกูสร้างโต๊ะคราฟเอาเปล่า
ได้เลย เราอยู่กันที่นี่แหละทิ้งไอ้หนึ่งอยู่นู่น
กูไม่ได้อยู่บ้าน
อ่ะปั้นกูวางโต๊ะคราฟไปแล้วเดี๋ยวกูคราฟขวานก่อน
โอ้เชี่ย
เสียงอะไรวะ
แก๊งเด็กหลอน
การระเบิด
กูให้มึงไปคราฟคราฟขวานนะปั้นไป
กลับบ้านไง
แค่กูเล่นมา
ไม่ได้มึงเล่นไม่ได้หรอกอะไร
คราฟขวานดิปั้น
เด็กฉลาดเขาเล่นกันทั้ง
ขวานเอามาตัดไม้อ่ะ กูวางโต๊ะคราฟไว้แล้วอะ
มันยังไม่ผ่านด่านแรกเลย
เอ้ยเดี๋ยวกูทำให้
เกมอะไรวะ
ทำให้พ่อมึงได้รู้
กูเคยเล่น
ไม่เคยเล่นแล้ว
แอนนา
เดี๋ยวรู้มั้งไม่เคยเล่นนะ เล่นจนชนะหมดแล้ว
เอ้ย
มันไม่มีด่านชนะ
<laughs> เห็นไหม แม่งอาร์คอาร์คอาร์คอยู่นั่นแหละ อ๋อกูรู้แล้วตั้งชื่อตอนว่าอะไรเดี๋ยวปั้น
ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าอยู่แล้วเอ้ยแม่งแก่เยอะแยะเลย
ตอน
เมดอาร์ค
มีอยู่ตอนเดียว เมนเมนตอนอาร์คได้ตอนอาร์ค
เมดอาร์คอาร์คใส่เลยอาร์ค
อาร์คเลยอาร์คใส่เลยอาร์ค
เอาเมดวิ่งเข้าใส่ เป้าหมายไว้พุ่งชน
เออ
กูไม่เข้าใจอยู่
ร้อยไม้ก็มียี่สิบก่อนกูพอกูเลิกตัด สิบเจ็ด
อันนี้มันแปลว่าอะไรเหรอ
สิบแปดสิบเก้า
เฮ้ย creeper ตกหลุม
ลัก creeper ตกหลุมหลุมลักหนึ่ง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยจะมืดแล้ว
อ๋อ creeper ในอนิเมะโหดนะมึง
เออเฮีย
เอาจะมืดแล้วแปะกลับบ้านเร็วๆมึงอยากเผชิญหน้ากับตัวตัวลายๆเหรอ
เยี่ย ไปแล้วไอ้อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเอิร์ธ
ตามกูมาเดินตามกูมาตามกูมายัง
กูก็แม่งเสือกหิว
มาแล้ว
เออตามกูมา
ได้ของมาเพียบวันนี้
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยนึกว่าเจอเหมือง
อืม ไปไปกันเถอะ
อันนี้มันแปลว่าอะไรล่ะ
กลับบ้านกูกลัวมากตอนนี้
อ้าว
ไอ้เหี้ยโอ้ยแหลกมาก
ตอนนี้
สิบจะสิบเก้านาทีแล้วปั้น มึงจะกี่นาทีละ
สิบเก้าเหมือนกันวะ
อืม
เออแท็บ
เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอละ
แท็บเดิมแบ็กไอคอน
เฮ้ยนั่นไงเห็นชื่อหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นมึงเดินตรงไปเรื่อยๆแหละถูกแล้ว
ปั้นมึงตาม เอ้ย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 แหลกแหลก
ไอ้เชี่ยบักเฮ้ยบักมองเห็นด้วยเว้ยถ้ำอ่ะ
ไอ้หนึ่งเห็นกูไหมเนี่ย
เออกูอยู่แถวนี้แหละตามกูมา
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
ก็คือ
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยไปไปเตรียมตัวปิดคลิป
เฮ้ยไก่ไม่ไก่ยังไงวะ
เฮ้ยไก่ฆ่าแม่งเลย
ไก่
ฆ่าแม่งเลย
ไอ้เจ๊
ไก่
เอาไอสัตว์แย่งไก่โก
เอา ไอ้เหี้ยคนชื่อไก่อยู่แถวนี้
คูควาย
เอาแล้วใครฆ่าวะกูไม่ได้ฆ่า
ผู้คุย
แปะมึงฆ่าไก่เหรอ
โพงเลย
แจ้จับจัดการเลยแจ้ไก่มันอยู่แถวเนี้ยกูจำได้นะเฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
น้องกูฆ่าแกตายไปแล้ว
ไอ้ไก่ไอ้ไก่เอาโทษที <laughs> โอเคเรียบร้อยกูฆ่าไก่ตายแล้วเดี๋ยวไก่เก็บไว้ในหีบเคยแปะมาเตรียมปิดคลิป
เอา
หาอะไรวะ
จะยี่สิบนาทีแล้วปิดคลิป
โอ้
โอ้ยเล่นมาดิเกมเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูกินไก่ไปแล้วมันยังกินได้อีกเหรอ
เดี๋ยวมึงปิดคลิปไปเลยอันนี้กูจะอัด
โอเคนะฮะผมจะปิดคลิปไปก่อนคุณปั้นนะฮะส่วนใครอยากดูต่อก็ไปดูทาง
เรื่อยๆ
channel ปั้น
แฟตบอยฮะ
อ่ะ อ๋อ
พิมพ์ไปว่าเด็กอ้วนรีวิว
เอองั้นเออนั่นแหละครับแฟตบอย
อ่ะเล่นต่อ
โอเคครับงั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้ see you again เจอ